Mari-P Channel เล่ห์ตะวันตอนที่ 20 แสงแห่งความรัก ด้านพัชชา ในยามเช้าพี่ตะวันให้ชัยไปส่งโรสที่ฝั่ง เหลือเพียงแค่ต้นที่มีอาการไข้และสภาพเละจนดูไม่จืด โรสไม่ได้หันมามองต้นสักนิด ทิ้งต้นเอาไว้แบบนั้นแบบไม่ใยดี ใครๆก็ต้องรักชีวิตของตัวเองสินะ พี่ตะวันจะเอายังไงต่อคะ
ตีหมาแล้วก็ต้องให้ข้าวละมั้งทำไมสงสารมันหรือไง อย่ามามีชายอื่นในใจนอกจากฉัน
นิ้วเรียวยาวหยิกเข้าที่แก้มของฉันพร้อมกับสายตาที่หลีมองอย่างไม่พอใจ ที่ฉันสนอกสนใจคนที่กำลังป่วย อะไรอ่ะ พี่กำลังคิดอะไรพี่ลึก ฉันแค่ถามเองนะ คนอะไรอ่ะคิดไปเองเก่ง แล้วฉันไปมีพี่ในใจตอนไหน เชอะ ก็อาจจะมีนิดนึงอ่ะ แต่ก็แค่นิดเดียวอะนะ
คืนตัวโรสกลับไปแล้วมันต้องมีอะไรตามมาแน่ๆทำไมมันถึงอยากมั่นกับเธอจัง โรสไม่น่าจะใช่คนที่ยอมเป็นรองเธอแน่ๆเลย ถ้าเธอมั่นกับองอาจแล้วโรสจะไปอยู่ที่ไหน เป็นเมียน้อยองอาจเหรอไม่มีทางหรอก ทุ่มสุดตัวขนาดนี้เพื่อเป็นเมียน้อย เป็นไปไม่ได้
พี่ตะวันพูดออกมามันก็มีเหตุผล โรสไม่มีทางยอมหรอก แต่โรสจะทำทำไมอ่ะ เรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่ เฮ้ย สงสัยจะเป็นเมียพ่อสักมากกว่าละมั้ง ฉันพูดออกมาแบบติดตลก แต่พี่ตะวันกลับมองหน้าฉันขวับ หรือมันจะมีทางเป็นไปได้ เพราะถ้าฉันมั่นกับพี่อาร์ต หล่อนก็จะเป็นแม่ของฉันทันที ทีนี้ก็จะกดขี่ข่มเหงฉันได้ดั่งใจเลย เฮ้ย อีนี่มันร้าย
มีความเป็นไปได้สูงนะ ต่อให้ท่านมานพจะอายุ54แล้วแต่ก็ยังดูดีมาก มีความเป็นไปได้สูงอยู่ แต่เอาเถอะ จะอะไรก็ช่าง ตอนนี้ไปเตรียมตัวเถอะ เราจะกลับฝั่งกัน อยากพาเด็กไปเดทจีบเด็กอยู่ เดี๋ยวเด็กจะหาว่าฉันบ้างาน
พูดออกมาได้ พี่เนี่ยบ้างานจริงๆ คุยกับฉัน แต่ตาตัวเองยังมองที่คนที่ขนเฟอร์นิเจอร์อยู่เลย ฉันเนี่ยสิคะโดนสั่งให้หยุดงานแล้วมาตามงอพี่ ไม่งั้นก็ไปฮ่องกงกับป๊า ฉันกับไอ้ภูมีเจฟกับแสงแล้ว ไม่รู้ป๊าจะกลัวอะไร ฉันไม่เข้าใจเลย เราเองมีทุกอย่าง เงินก็มีจ้างบริการกี่คนก็ได้
กลัวอำนาจมืดไง คุณอาไทเกอร์เหมือนจะรู้อยู่แล้ว ว่าท่านมานพอาจจะไม่ใช่คนดีอะไร เธออาจจะยังไม่รู้ว่าวันที่เธอมาหาฉันที่ภูเก็ตครั้งแรก พ่อเธอไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะ แต่อยู่ที่ภูเก็ต จองโรงแรมทุกห้องที่ฉันพัก เพื่อที่จะให้เราอยู่ด้วยกัน พ่อเธอตั้งใจจะให้เป็นฉันมาตั้งแต่แรก ตอนที่ฉันรู้ฉันก็ไม่อยากจะเล่นด้วยหรอกนะ แต่เธอดันทำให้พ่อฉันมีความสุขดี ฉันก็เลยยอมรับบทคู่มั่นปลอมๆตอน1 เดือนกว่าๆที่ผ่านมาฉันช่วยเธอหลายอย่าง จนมาเป็นความใกล้ชิดที่ ประหลาด
พี่ตะวันมองหน้าฉันที่ตอนนี้มีอาการตาโตเป็นไข่ห่าน แล้วนึกไปถึงเรื่องราวทั้งหมด ฉันก็ว่าทำไมคนเรามันถึงได้ซวยได้ขนาดนี้อ๋อที่แท้ก็มีคนทำให้ฉันซวยนี่เอง ที่จริงแล้วป้าไม่ใช่ไม่ชอบต้นอย่างเดียว แต่ที่ไม่ชอบเพราะต้นดูแลฉันไม่ได้ใช่ไหม ฉันคิดแค่ว่าทุกคนที่ผ่านมาคือป้าไม่ชอบกีดกันเพื่อให้ฉันมาเจอคนที่ดูแลฉันได้แบบนี้นะเหรอป้าคิดไกลขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแบบนี้ฉันควรจะต่อต้านป้าต่อไหม แต่เพราะว่าฉันกับพี่ตะวันเริ่มมาจากความช่วยเหลือ หลายต่อหลายครั้งที่เราผ่านอะไรมาแล้วมีพี่ตะวันอยู่ข้างๆเสมอ มันเป็นความรู้สึกดีทีละน้อย แต่แค่เวลาเกือบ2 เดือนที่มั่นกันมา มันยังน้อยมาก แต่เรากลับถูกพี่ตะวันช่วยแบบนับครั้งไม่ถ้วน ปัญหาที่เราสองคนเจอร่วมกัน พี่ตะวันแม้จะบ่นบ้างแต่ก็ไม่เคยปล่อยมือฉันเลย จับมือกันไว้นะคะต่อไป ให้ฉันช่วยพี่บ้าง
ช่วยอย่าก่อเรื่องให้ต้องเป็นห่วงแค่นี้ก็พอแล้ว เธอมันยีตัวแสบรู้ตัวหรือเปล่า
พี่ตะวันขยี้หัวของฉันแล้วเดินไปทำงานของตัวเองต่อฉันไม่เข้าใจทำไมงานดูแลเล็กๆผู้บริหารถึงต้องมาดูแลเองให้เอนจิเนียร์หรือหัวหน้างานดูก็ได้แต่นี่กลับมาทำด้วยตัวเองทุกอย่างแถมยังทำอย่างจริงจังมากลงไซต์งานเองเช็คทุกอย่างเองแบบนี้มันไม่ปกติสักหน่อย ฉันเดินมาหาต้นที่นอนกองอยู่ที่พื้นถ้าต้นไม่ผลักนั่งร้านใส่ฉันตามคำสั่งของโรสเราอาจจะยังคุยกันดีๆได้แต่นี่มันมากเกินกว่าจะให้ฉันให้อภัย ฉันเจ็บขนาดนี้ฉันเคยคบกับคนแบบนี้ไปได้ยังไงนะ แกนี่มันน่าสมเพชจริงๆอยู่เป็นแมงดาตอนนี้ยังโดนตัวเมียทิ้งอีกต่อไปจะหากินยังไง
จะยืนดูมันอีกนานไหมเมื่อไหร่จะรีบมาจะหึงแล้วนะ
เสียงที่ตะโกนตามหลังมาจากคนที่เดินหนีฉันไปแล้วทำให้ฉันต้องหันไปมองเฮ้ยคนอะไรแบบนี้ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยหึงได้เหรอฉันเดินตามพี่ตะวันออกมาจากตัวโรงแรมดูบริเวณรอบๆ landscape ที่ตอนนี้เสร็จแล้วเกือบ 70% แบบนี้ชาวบ้านอยู่ห่างออกไปแค่นั้นแค่สายตามองเห็น พี่ตะวันคงจะไม่มองว่ามันเป็นปัญหาใช่ไหมคะ
เป็นปัญหานะเอาจริงๆมันคือความสวยงามอะแต่จะให้ไล่เขาไปก็ยังไงอยู่เธอมีความคิดเห็นว่ายังไง
พี่ตะวันหันมาถามฉัน แต่ถามฉันเหรอ ถ้าเป็นฉัน ก็คงทำที่อยู่ให้ใหม่มั้งให้ไปอยู่ในจุดที่เราต้องการ
แต่นี่มันคือวิถีชีวิตของเขาเลยนะ ถ้ามีใครมารื้อบ้านเธอเธอจะทำยังไง เราไม่รู้จักพวกเขาเราไม่รู้ว่าบ้านสำคัญกับพวกเขาแค่ไหน
มันจริงอย่างที่พี่ตะวันว่า เราแทบไม่รู้จักพวกชาวบ้านเลย แล้วก็ไม่ได้ขอบคุณคุณหมอที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้ด้วย งั้น เราไปรู้จักกับพวกเขาดีไหมคะ เริ่มจากพาฉันไปขอบคุณคุณหมอน้องก่อน ฉันอยากจะขอบคุณเขานะคะ
ฉันเองก็ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ตั้งหลายทีไม่เห็นอยากจะขอบคุณฉันบ้างเลย
อะอะไรกันคะ คนแก่ทำไมขี้น้อยใจ น้อยใจมากๆหัวมันจะล้านนะคะ ไม่ไหวเลยพี่เนี่ย ที่ฉันไม่ขอบคุณพี่ เพราะอยากจะให้มันติดอยู่ในใจ ฉันจะได้มีแค่พี่ไง ความจริงคือฉันลืมอะแล้วฉันคิดว่าพี่ไม่ต้องทำก็ได้ <laughs> แต่ว่าที่จริงฉันก็ควรจะต้องขอบคุณเขานั่นแหละ
เฮ้ยแถไปเรื่อย ฉันจะให้พวกคนงานแบกไอ้ต้นไปให้หมอน้องเขาดูด้วย
อ้าแย่จริง รู้ด้วยว่าแถ <laughs> เบื่อจังเลยคนรู้ทัน หลายชั่วโมงต่อมา เราให้พี่ชายเป็นไม้ด่านหน้าพาต้นที่ไข้ขึ้นสูงมารักษากับคุณหมอน้อง ฉันเลยได้มีโอกาสขอบคุณคุณหมอน้องอีกด้วย หมอน้องเป็นผู้หญิงที่สวย สวยคมเข้มตามฉบับคนใต้ พูดจาฉะฉานเปิดเผย ออกสำเนียงทองแดงนิดๆ แถมเรียกพี่ชายที่รักทุกคำเลย ฉันเพิ่งรู้ว่าพี่ชัยกับคุณหมอน้องคบกันได้3 เดือนเอง มากกว่าฉันกับพี่ตะวันนิดหน่อย แต่ทำไมดูเขารักกันมากกว่าเรามากๆเลยนะ ถ้าไม่ได้คุณหมอฉันแย่เลยล่ะค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้นะคะ ฉันยินดีมากๆเลย ฉันคุยกับคุณหมอคนสวยตอนนี้ที่คุณหมอกำลังล้างแผลให้ แล้วหนุ่มๆก็ออกไปเดินดูหมู่บ้าน ถ้าอย่างนั้น บอกให้เจ้านายใจโฉดใช้งานผัวฉันให้น้อยๆหน่อยเถอะค่ะ อ๋อคุณพัชชาคะ คุณตะวันฉายคงจะไม่ไล่ชาวบ้านไปใช่ไหมคะ พวกเขาอยู่กันที่นี่มานาน ฉันเองก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่รุ่นพ่อ ขอเถอะนะคะ อย่าไล่พวกเขาไปเลย คุณหมอน้องพูดขึ้นมามันทำให้ฉันพอจะเข้าใจในความหมาย แต่โกรธพี่ตะวัน และอย่าลงกับแผลของหนูได้ไหมอ่ะ แล้วถ้าสร้างที่อยู่ให้ใหม่ที่ดีกว่าล่ะคะ <sighs> ชาวบ้านไม่ได้อยากได้บ้านสวยหรือบ้านใหญ่โตหรอกนะคะ ชาวบ้านอยากได้ที่เดิม ที่ที่บรรพบุรุษอยู่มา ไม่ได้ชอบการเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น เราอยู่กันอย่างมีความสุขดีค่ะ ฉัน <laughs> โกหกนะ พวกเรารู้มาตลอดเกี่ยวกับการพักยาเสพติดที่นี่ พวกเราคิดว่ามันเป็นของพวกคุณ ขนาดชัยชนะผัวฉัน พูดว่าไม่ใช่ก็ยังไม่มีใครอยากจะเชื่อ จนวันที่คุณตะวันฉายเผากัญชาวันนั้น พวกเราถึงได้รู้ว่าไม่ใช่ คำเล่าของหมอน้องมาทำให้เรารู้ว่าพวกเราถูกใส่ร้ายมาตลอด แต่จากใคร ทำไมถึงอยากไล่เราไป ไม่ใช่หรอกค่ะพี่ตะวันเป็นคนดีนะคะถึงจะดูปากร้ายเอาแต่ใจขี้เหวี่ยงไปบ้าง แต่พี่ตะวันไม่ใช่คนใจร้ายหรอกค่ะ <sighs> ก็ดีค่ะพวกเราต้องอยู่ร่วมกันให้ได้ พวกเรารู้ว่าพวกคุณซื้อที่ทั้งเกาะนี้แล้วแต่พวกเราอยู่กันมานานนานมากๆถือซะว่าเห็นใจพวกเราเถอะนะคะ จากเป็นแค่หมู่บ้านชั่วคราวพอไม่มีใครมาไล่มันก็ค่อยๆสร้างรากฐานลึกลงไปอาจจะฟังดูเห็นแก่ตัวแต่คนที่นี่ นับแล้วก็20 กว่าครอบครัวมันยากเกินกว่าจะให้เราไปในทางเดียวกันได้ พวกชาวบ้านไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นพวกชาวบ้านแค่คิดว่าพวกตนมาก่อนทำไมต้องไป พวกเขาไม่เข้าใจว่ากรรมสิทธิ์ทางกฎหมาย จะมีความรู้อยู่บ้างก็คงมีแต่พ่อผู้ใหญ่ ฉันพอเข้าใจค่ะเดี๋ยวฉันขอคุยกับพี่ตะวันก่อนนะคะเราต้องหาตรงกลางของกันและกันให้เจอเราอาจจะส่งเสริมอาชีพทำแหล่งท่องเที่ยวให้พวกชาวบ้านได้มีรายได้พวกเราไม่ทิ้งหรอกค่ะฉันส่งยิ้มให้คุณหมอน้อง แล้วนี่ผัวคุณเอาผัวฉันไปไหนแล้วหายไปนานแล้วนั่นเนี่ยพวกผู้หญิงที่นี่ตื่นเต้นกับพวกผู้ชายเมืองกันอยู่โอ้ยฉันจะต้องรีบไปเอาผัวฉันกลับไม่อย่างนั้นอีพวกอ้อล้อมันเอาผัวฉันไปแน่ฉันจะต้องห่วงพี่ตะวันเบอร์นี้ไหมเนี่ย พี่ตะวันไม่ใช่ผัวฉันนะคะแค่แฟนน่ะฉันรีบแก้ข่าวจะบอกว่าผัวเลยมันก็ยังไงอยู่อะเฮ้ยอ้อเราะได้กันแล้วก็ผัวนั่นแหละนะ หมอน้องหันมาจี้ปากใส่ฉัน ได้กันก็ผัวอย่างนั้นเหรออ้อล้อแปลว่าอะไรอ่ะฉันแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหาความหมายของคำว่าอ้อเหรอแต่เมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากลับเห็นสายที่ไม่ได้รับเห็นทั้งไลน์จากเพื่อนๆเห็นทั้งข้อความมากมาย แต่ฉันไม่อยากจะอ่านนี่ ไม่รับกระแสจากข่าวตอนนี้ช่างมันฉันมองข้ามทุกการแจ้งเตือนแล้วหาความหมายของสิ่งที่ฉันอยากรู้มันมีตั้งแต่ดัดจริตแลดล้านไอ้อะไรเนี่ย ถ้าเอามันมารวมกันก็คือดัดจริตได้กัน ก็ผัวสินะ ฉันไม่ได้ยอมรับนะหรือดัดจริตจริงอะ ฉันเดินตามคุณหมอน้องออกมาจากบ้านก็เจอพวกสาวๆที่ลุงพี่ตะวันและพี่ชัยอยู่จริงๆ แล้วนี่ออกไปแป๊บเดียวไปเอาชุดชาวบ้านเขามาใส่ตอนไหนพยายามจะทำตัวกลมกลืนกับเขาว่างั้นแต่กลมกลืนท่ามกลางสาวสวยหน้าตาคมเข้มฮะมันน่านัก อีหมูอาจอยู่ให้ไกลๆพวกกูฮิตเมียมันอีตบให้นั่นหมอน้องเดินไปลากแขนพี่ชัยออกจากพวกสาวๆที่ล้อมหน้าล้อมหลังสุดยอดแสดงความเป็นเจ้าของได้อย่างชัดเจน
ก็แหมเฮ้ยได้เจอคนในเมือง เขาก็ไม่เหมือนคนบ้านเรา ก็อยากจะลองคุยลองเจอน้อย ว่าอีร้อยเหมือนบ้านเราไหมหายข้าวจัง
ลิกลิกนางพวกนี้ พวกกูนี่ไปหาที่อื่น เขามีเมียกันหมดแล้ว ไม่เลิกอ้อล่อกับพวกกู ต้นงิวอีทามหาเอานั่น อีน้องก็ใจเย็นๆก่อนตะ พวกเรานั้นเข้าใจคุณเขาผิดเลยตั้งใจจะเลี้ยงอาหาร เป็นการไถ่โทษ นางพวกนี้มันก็เหลือเกิน เชิญนะจ๊ะพ่อ ถือซะว่าเป็นคำขอโทษจากพวกเรา เชิญนะจ๊ะ หนูก็ด้วยนะ
คุณป้าท่าทางใจดีเดินเข้ามาขวางคุณหมอน้องไม่ให้อารมณ์เสียไปมากกว่านี้ก่อนจะหันมาชวนฉันทานอาหารเย็นด้วย ก็ดีค่ะพี่ตะวันของฉันทำอาหารไม่ได้เรื่องเลยขืนอยู่ที่โรงแรมคงได้กินแต่มาม่าอีกแน่ๆฉันส่งยิ้มให้กับคุณป้าที่มาชวนเราทานอาหาร
ที่โรงแรมมีแม่ครัวโอ๊ย
พี่ตะวันยังพูดไม่ทันจบก็โดนฉันหยิกเข้าให้แล้วฉันก็หันไปยิ้มให้คุณป้าเหมือนเดิม
คนเนี้ยเมียผู้ใหญ่บ้าน ชื่อแม่เหวียง ส่วนนั่นพ่อผู้ใหญ่หนับ พวกคุณคงจะเห็นมาบ้างแล้ว พ่อกับแม่ของฉันเองอะแม่ดูอีนางพวกนี้ด้วยนะ ผัวฉันฉันก็หวงของฉัน
หมอน้องเดินไปดึงแขนของพี่ชายมาใกล้ๆ
น้อยๆหน่อยเถอะว่า อ้อเลอะได้แม่จริงๆ ไอ้หน้าละอ่อนแบบนี้น่ะเหรอจะมาเอาแก
เสียงของป้าเวียงที่แผดออกมามันช่างต่างจากท่าทีที่ดูใจดีเมื่อครู่มาก ประโยคสนทนาของแม่ลูกทำให้ฉันต้องขยับไปยืนชิดพี่ตะวัน
ยังไม่ได้อะไร ได้กันแล้วเมื่อคืน แม่เตรียมขันหมากไปขอผัวให้ฉันด้วยล่ะ
อุ๊ย ดูเหมือนเราจะเป็นส่วนเกินฮะ <laughs> คนที่นี่ทำอะไรเปิดเผยกันจัง ฉันกับพี่ตะวันจะทำอะไรก็ต้องหลบๆซ่อนๆ ซ่อนจนเราเองก็ต้องซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ด้วย ฉันมองหน้าพี่ตะวันที่ตอนนี้กำลังมองคุณชัยและหมอน้องตาไม่กระพริบเลย ก็จะหันมามองหน้าฉัน
มองทำไม มองมากๆจับทำเมียนะชิฉันจะให้คนเอาไอ้ต้นไปขัง ป่านนี้มันควรจะหายได้แล้ว จะมาทำสำออยเรียกร้องความสงสารจากเธอไม่ได้
แล้วพี่ตะวันก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาโทรแล้วเดินหนีฉันไปเลย คำถามคือ ฮะแล้วพี่โมโหอะไร อ้าวพี่ตะวันรอฉันด้วยสิคะ อะไรของเขาเนี่ย คิดจะไปก็ไป
เราร้องรำทำเพลงทำอาหาร ชาวบ้านน่ารักมากๆ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดเลย ผมอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยว อยากจะช่วยพวกเขาให้มีไฟฟ้าและสบายมากกว่านี้ น้ำจืดยังแทบไม่มีใช้ ไฟฟ้าก็ไม่มี ใช้แต่ตะเกียงกับเครื่องปั่นไฟเล็กๆ ผมเองจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ ให้เราอยู่ร่วมกันได้ ท่านประธานครับ ดื่มครับ นี่เหล้าชาวบ้านหมักเองโคตรดีเลยอะไอ้ชัยว่าที่ลูกเขยพ่อผู้ใหญ่ เมาจนพูดยานคาง เพราะดวลเหล้ากับพ่อตาของตัวเอง <laughs> ดีจริงๆ เอาดื่มครับ ดื่มดื่มท่านประธาน คนอะไรวะชื่อประธาน ผู้ใหญ่บ้านคะยั้นคะยอผมดื่มเหล้าอีกแล้ว มันแรงมากเลย ผมไม่อยากจะเมาตอนนี้ ผมยังมีคนเจ็บที่ต้องดูแล นี่ก็ส่งมาหลายแก้วแล้วนะ ผมกระดกเหล้าผลไม้ที่โคตรจะแรงลงคอบอกเลยตอนนี้ผมเองก็เริ่มจะไม่ปกติ แต่ทางนั้นก็ยังเทเก่งเทไม่หยุดเทไม่ให้พักเลย
เขาไม่ได้ชื่อประธานครับก็ชื่อตะวันฉายลูกเทวดาของคุณอาทิตย์นะครับ นิสัยโคตรร้ายแต่โคตรรวย
ไอ้ชัยที่เมาแล้วเริ่มแนะนำผมในแบบที่ไม่กลัวจะโดนตีเลยฮะ ก็ผมรวยจริงๆอะ ไม่รู้เหล้าแก้วเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่ส่งมาหาผม แต่ตอนนี้ผมเริ่มชักจะไม่ปกติ ผมนั้นจะพัฒนาที่นี่ พี่ชายผมเป็นเจ้าของเขาที่เชียงใหม่ ทำไมผมจะเป็นเจ้าของเกาะไม่ได้ ผมจะทำระบบประปาจัดการเรื่องไฟฟ้า สัญญาณโทรศัพท์ผมจะพัฒนา ผมจะพัฒนาที่นี่ให้เป็นที่ที่ดีที่สุด ผมอยู่ได้ พวกคุณก็ต้องอยู่ได้ ผมพูดออกไปพร้อมกับกระดกเหล้าที่ไอ้ชัยเทไม่เลิก ไอ้ชัยชนะแกจะมอมฉันหรือไง ฉันคอแข็งมากนะ ไม่เมาหรอกนะ
หนุ่มๆคะสาวน้อยของเรามาแล้ว
ผมหันไปมองตามเสียงเรียกก็เห็นเมียตัวเองในชุดสีขาว เอ้ย สวยยังกับนางฟ้าเลย เธอควรจะรู้ตัวเองว่า เธอไม่เหมาะกับส้นสูงหรอก ชุดฟิตฟิตก็ไม่เหมาะ เว้าอกแต่งตัวป้าๆเหมือนยายข้าว ผมก็ว่าสวย แต่แบบนี้ผมก็ว่าไม่แย่นะ
พี่ตะวันนี่เป็นชุดของคุณหมอค่ะน่ารักไหมคะ โอ้นี่พี่เมาแล้วเหรอหมดการอุตส่าห์แต่งตัวน่ารักโหยตาเยิ้มเชียว
ใครมาพูดไม่น่ารักเลย พี่เนี่ยคอแข็งสุดๆนะ คนสวยเทเหล้าให้หน่อยได้ไหมอ่ะ พี่เบื่อใจแล้ว มันเทเหล้าไม่อร่อยเลย เทไม่เลิกเทอยู่นั่นแหละ สงสัยมันจะมอมพี่นะคะ
โอ้โห พวกพี่เล่นกันกินเป็นไหเลยเหรอคะ
คนตัวเล็กเอามือมาแนบแก้มของผมเอาไว้ ทำหน้าแบบนี้ทำไม เดี๋ยวก็จูบซะเลย จูบได้ไหมคะ สวยจังเลยอ่ะ นี่เมียใครเนี่ย
โอ๊ยตายพี่ชมฉันเหรอพี่ไม่เคยชมฉันเลยนะนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เขินจังเลยอะ
คนตัวเล็กที่เอามือแนบแก้มผมไปแนบแก้มตัวเอง อะไรได้ยังไง มือนี้ของผมนะ ผมเลยจับมือเธอที่แนบแก้มของเธอมันแนบแก้มผมอีกครั้ง จะเอาไปไหนแล้ว มือเธอเป็นของฉันแล้วยีตัวแสบ ก็ชมตลอด แต่พูดในใจ พูดดังแล้วมันเขินอะ
ที่รักอย่ามาโดนพ่อฉันหม่อมได้ไหมล่ะเฮ้ยจบกันผัวฉันหมอเป็นหมาเลยพ่อนะพ่อ
เมียไอ้ชัยลากผัวตัวเองที่นอนแผ่หลายลุกขึ้นมานั่ง แต่นอกจากไอ้ชัยมันจะไม่ไหวแล้ว มันยังเลื้อยเป็นงูด้วย อ๋อ กูมีเพื่อนเป็นงูเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่มันข้ออ่อน สู้ผมก็ไม่ได้ อีนี่ส่งเรียนหมอแล้วทำเป็นพูดมากจังวะ ลูกเขยที่กินเหล้าไม่เก่งไล่มันกลับกรุงเทพไปเลย จริงไหมครับคุณประธาน เออดี ตอนนี้ผู้ใหญ่ก็เรียกชื่อผมว่าประธานไปแล้ว ผมชื่อตะวันฉายไม่ได้ชื่อประธานสักหน่อย ผมว่าผมเมาแล้วผมกลับดีกว่าให้ชัยมันโดนเมียบ่นไปส่วนผมนั้น จะกลับไปปั้มเมียบ้าง ใช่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  เมียเด็กก็ต้องปั้มจะได้มีลูกไวๆพ่อผู้ใหญ่พูดอะไรไม่รู้ <laughs> เกิน
ฉันว่าพี่ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ พี่ตะวันฉันพากลับนะ คุณผู้ใหญ่บ้านคะคุณนาย นึกว่าจะได้คุยกันสนุกกว่านี้ซะอีก แต่ว่าดูพี่ตะวันจะไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
คนตัวเล็กที่ยังมีแผลพยายามจะลากผมให้ลุกขึ้น ไม่เอาเดี๋ยวหนูจะเจ็บแผลนะพี่ลุกให้หนูก็ได้ ผมยอมให้เด็กน้อยพากลับเพราะผมเมาจริงๆเอ้ยเหล้าโคตรแรง ผมพยายามจะเดินให้ตรงแต่มันไม่ตรงเลย เพราะโลกของผมนั้นมันหมุนติ้วติ้วติ้วแต่พิงก็ยังพยายามจะลากผมให้เดินต่อทำตาดุใส่ผมทำไมอ่ะ นี่
พี่เมาอ่ะ
อยากเอาเมียจังเลยอ่ะ ผมตะโกนขึ้นมาแข่งกับเสียงคลื่น
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยอายเขา
อายอะไรคนทั้งหาดมีแค่ฉันกับเธอเนี่ย เลี้ยงผัวให้อดอยากไม่น่ารักเลยฉันต้องกั้นใจเวลาที่ใกล้เธอเพราะไม่รู้ว่าเธอจะพูดจริงหรือโกหก ทุกคำพูดที่ฉันพูดกับเธอ มันเป็นเรื่องจริงอะอยากเอาเมียนี่ก็เรื่องจริง
ใช่ที่ไหนแล้วคะแฟนค่ะแฟนอ่ะพี่ตะวันนั่นแสงอะไร
ทำไมต้องทำหน้าตกใจแบบนั้นด้วย แสงของความรักของฉันหรือเปล่าโอ้ยจีบเด็กอีกแล้ว
พี่ตะวันฉันว่าไฟไหม้ค่ะหรือจะมีคนวางเพลิง
ฮะ อะไรนะ
โปรดติดตามตอนต่อไปหากมีใครสงสัยว่าพี่ตะวันนั้นได้ความน่าหมั่นไส้มาจากใคร มี image แบบไหนถ้าหน้าตานั้นอยากให้ทุกคนนึกถึงอวินซีอะค่ะแต่ถ้าเรื่องบุคลิกแล้ว <laughs> คำว่าฉันรวยเนี่ย มันมาจากตัวละครบุชเบนในแบทแมนค่ะหน้าหมั่นไส้ประมาณนั้นเลยคือเขารวยเป็นคนรวยแบบไม่เงียบรวยแบบป่าวประกาศรวยแบบร้องตะโกนประมาณนั้นนะคะถ้าอยากจะเจอคนถ่อมตัวต้องแบบหมอนาทีแต่ถ้าอยากเจอคนหน้าหมั่นไส้ก็พี่ตะวันนี้เลยคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้บ้างคะลองเม้นบอกแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ